สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมังกรลัคนามังกรในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมกราคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ไลน์ให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Nine of Wands ราชินีถือไม้ ไพ่เดท แล้วก็ไพ่หนึ่งไม้ ราชินีถือดาบ ไพ่ Nine of Pentacles แล้วก็เป็นไพ่ Seven of Cups ราชินีถือเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Seven of Swords นะครับ ไพ่สุดท้าย The Empress อิทธิพลใต้สำรับเด็กถือถ้วย ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกัน ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ที่ดีนะครับ เป็นไพ่ราชินีถือไม้ ราชินีถือไม้เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองมีโอกาสที่จะบริหารจัดการ มีแนวความคิด มีในเรื่องของ passion นะครับ กับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจ หรือการมุ่งทะยานสู่ความสำเร็จกับในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวเองนะครับทำวางระบบวางระเบียบกับในเรื่องของแผนการการคิดการตัดสินใจ กับในเรื่องของการพัฒนาตัวตนของตัวคุณเองได้ประสบความสำเร็จ ราชินีถือไม้เนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นคนที่มีในเรื่องของศักยภาพ มีในเรื่องของสติปัญญา การคิด การต่อยอด การพัฒนาที่ดีนะครับ ในเรื่องของสิ่งต่างๆ เพื่อที่จะ up skill up level ของตัวคุณเองขึ้นไป ให้เป็นสิ่งที่มีการพัฒนาและเจริญเติบโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งได้ เพราะว่าจากราชินีถือไม้ก็จะเป็นคิงถือไม้ แปลว่าเรามีโอกาสที่จะมีศักยภาพ มีการเติบโต มีการพัฒนาได้อีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยคืออยากจะบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะมีหน้าที่การงานนะครับ การงานมีโอกาส เติบโตในสายงาน มีโอกาสที่จะมีในเรื่องของการงานเจริญเติบโตไปข้างหน้า มีความโดดเด่น มีในเรื่องของการจัดการการบริหารได้สำเร็จดีขึ้นนะครับ และสามารถที่จะมีการ control กับในเรื่องของภาวะการงานที่เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดี และตอบโจทย์กับในเรื่องของสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณนั้นได้กระทำนะครับ แล้วมันจะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดี มีไพ่หนึ่งไม้เกิดขึ้นหนึ่งไม้เนี่ยนะครับ สังเกตดูหน้าไพ่มันคือคาถาศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มี มังกรเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ในเรื่องของธาตุไฟนะครับและมีดอกไม้ที่เบ่งบานแล้วก็มี background ที่เป็นสี แดงแบบนี้มันแปลว่าเป็นฤดูแห่งการเก็บเป็นฤดูแห่งการเติบโตการพัฒนาแปลว่าเราเนี่ยสามารถที่จะมีความโดดเด่นมีในเรื่องของหน้าที่การงานต่อยอดพัฒนาดีขึ้นนะครับและก็มีในเรื่องของศักยภาพที่เติมเต็มในเรื่องของ การงานที่ได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีและมีโอกาสที่จะมีความโดดเด่นด้วยเพราะว่าไม้หนึ่งไม้มันหมายถึง passion ที่ยิ่งใหญ่นะครับถ้าเราเนี่ยมี passion ที่ยิ่งใหญ่เพื่อที่เราจะเติบโตและพัฒนาไปข้างหน้าเนี่ยนะครับรวมกันแล้วเนี่ยการงานมีโอกาสเติบโตพัฒนาที่ดีมากขึ้นหรือใครนะครับที่ มีปัญหาในเรื่องของการงานตกงานหรือ ว่างงานนะครับหรือไปสมัครงานแล้วมันดูนิ่งๆมันดูเงียบๆมันดูเหมือนแบบไม่ค่อยที่จะมีในเรื่องของ การแบบข่าวในเรื่องของการที่เราจะได้งานอะไรประมาณนี้มันก็มีโอกาสที่เราจะได้งานมีการเริ่มต้นใหม่แล้วนะครับเพราะว่ามีราชินีถือไม้แล้วก็1ไม้มาแปลว่าเรามีโอกาสจะได้งานใหม่แล้วแสดงว่าใครที่ร่อนใบสมัครไปเนี่ยนะครับที่มันดูแบบไม่ค่อยมีความหวังเนี่ยเริ่มจะมีความหวังเข้ามาหรือใครที่มีโอกาสของการที่รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานอยากจะจบที่นี้นะครับเพื่อที่เราจะไปเริ่มต้นที่ใหม่เพราะว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะดูเหนื่อยนะท้อนะกับในเรื่องการงานในสำหรับบางคนเนาะมี Nine of Wands ไม่ได้ทุกคนนะครับหมายถึงว่าบางคนที่มีปัญหาอยู่หรือมีในเรื่องของความขัดข้องหมองใจความรู้สึกเหนื่อยกับการทำงานอยู่ที่เดิมมันก็อยู่ได้แหละแต่อยากเปลี่ยนแปลงอยากพัฒนาอยาก change อยากมี challenge ใหม่ๆอะไรแบบนี้คุณก็เลยอาจจะอยากเปลี่ยนงานมีไพ่ Death เกิดขึ้น ไพ่ Death แปลว่าไพ่ของการเปลี่ยนแปลงไพ่ของการจบสิ้นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่นะครับมันก็มีหนึ่งไม้เข้ามาแปลว่าใครที่ออกจากงานเนี่ย นะครับ Death แปลว่าสิ้นสุดใช่ไหมครับหนึ่งไม้แปลว่าการเริ่มต้นใครที่ออกจากงานมีโอกาสที่จะได้งานค่อนข้างสูงหรือใครที่ว่างงานอยู่แล้วในช่วงของครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับในช่วงประมาณต้นเดือนมกราถึงกลางเดือนเนี่ยว่างงานใช่ไหมครับพอกลางถึงปลายเดือนเนี่ยมีโอกาสได้งานใหม่เนาะอาจจะถูกเรียกตัวหรืออาจจะมีลักษณะของการได้เริ่มต้นงานใหม่ๆมี passion อะไรใหม่ๆกับในเรื่องของการงานที่มีการเจริญเติบโตพัฒนาไปข้างหน้าก็ได้เช่นกันมันอยู่ที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะอยู่ที่เดิมหรือจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ทั้งสองแบบเลยอันนี้คือพยากรณ์ให้ทั้งคนที่อยู่ต่อและคนที่เลือกที่จะไปเนาะส่วนใครที่อยู่ต่อนะครับอาจจะยังแบบสิ้นหวังมีปัญหามีความรู้สึกที่เหนื่อยหนักอยู่แต่ก็อดทนได้ แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงได้ คุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปในแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีได้ ขอให้คุณอดทนอดกลั้นนิดนึงแล้วกันนะครับ มันจะมีการจบสิ้นกับปัญหาสิ่งต่างๆไปจากไพ่เดทคือการเปลี่ยนแปลงกับบางสิ่งบางอย่างที่มันมีอยู่ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นเนาะประมาณนี้นะครับ ขอให้คุณบริหารจัดการนะครับในเรื่องของ mindset ในเรื่องของการงานให้เป็นราชินีถือไม้ แล้วคุณจะมีการเติบโตและพัฒนาไปข้างหน้า ระมัดระวังนิดนึงนะครับ มีไพ่เดทมา ไพ่เดทไม่ได้แปลว่าไพ่เสียชีวิต แต่ มันมี2กรณี คือคุณอาจจะเข้าไปร่วมในเรื่องของงานนะครับ งานอวมงคลต่างๆ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ เขาเรียกว่าสุขภาพอนามัยเนาะอาจจะต้องมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้น อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ เพราะว่า ตอนนี้มีโอกาสที่จะมี การเจ็บป่วยเกิดขึ้นก็ระมัดระวังดูแลสุขภาพนิดนึง เป็นช่วงจังหวะของ เป็นช่วงฤดูหนาวอยู่ใช่ไหมครับ มันก็อาจจะยังแบบเหมือนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอะไรแบบนี้เราก็อาจจะปรับตัวไม่ทันทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของสุขภาพเกิดขึ้นได้เล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็ต้องดูแลสอดส่องกันไปเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับกับในเรื่องของ สิ่งต่างๆต่อไป อันนี้คือสำหรับใครที่ทำงานนะครับ หรือลงทุนอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะมี Seven of Swords เกิดขึ้น Seven of Swords เนี่ยแปลว่าบางทีแล้วเนี่ยใครทำงานประจำเนาะ อันนี้อาจจะมีผลลัพธ์ในลักษณะของการที่มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะถูกเพ่งเล็ง ถูกจับตามากขึ้นเป็นพิเศษเนาะ หรืออาจจะต้องมีงานเข้ามาให้เราต้องสะสางต้องดูแลต้องแก้ไขบางสิ่งบางอย่างกับบริวารหรือผู้หลักผู้ใหญ่ได้เช่นกันนะครับ มีไพ่ใบนี้คือ Nine of Wands แล้วก็ไพ่ Seven of Swords แล้วก็มีไพ่ราชินีถือดาบมา อันนี้ต้องดูแลรับผิดชอบนิดนึง แต่ว่าคุณผ่านได้ พระราชินีถือดาบเนี่ยเป็นผู้ที่เข้มแข็งแข็งแกร่งกับในเรื่องของการที่จะ เอาชนะกับปัญหาและอุปสรรคได้ ขอให้คุณไม่ย่อท้อทุกอย่างจะประสบความสำเร็จได้ ราชินีถือดาบมาพยายามอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบนิดนึงเนาะ ถ้าเกิดเราแบบไม่เห็นตรงเกินไปนะครับ และก็ไม่หละหลวมเกินไป พูดง่ายคือก็ balance สมดุลพอดีพอดี มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะยังอยู่ในเรื่องขององค์กร สิ่งต่างๆ ได้ประสบความสำเร็จอะไรที่มันเหนื่อยที่มันยากมันลำบากเนี่ย อะไรที่มันเป็นดูบางสิ่งบางอย่างที่มันดูไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อยชัดเจน ก็อย่าเข้าไปยุ่ง อย่าเข้าไปเกี่ยวข้อง และอาจจะมีบางคนนะครับมาเสนอในเรื่องของการลงทุนหรืออะไรแบบนี้อย่าเพิ่งเชื่อและอย่าเพิ่งเข้าไปร่วมตรงนั้นนะครับ เพราะว่าบางทีแล้วอะ ถ้าเป็นงานประจำแปลว่าอาจจะถูก discredit นะครับหรืออาจจะมีคนแบบเลื่อยขาเก้าอี้มีคลื่นใต้น้ำอะไรแบบนี้ได้นิดนึงนะครับมีคนทำอะไรลับหลังกับเรานะครับหลอกผลประโยชน์จากเราแต่ถ้าเกิดใครทำงานธุรกิจอันนี้ต้องระมัดระวังมากกว่าเพราะว่าบางทีเราอาจจะเหมือนมีคนมาแบบมาลงทุนกันไหมแบบนั้นแบบนี้ครับได้รับผลตอบแทนเท่านั้นเท่านี้คือบอกเลยนะครับว่าใครที่มาชวนลงทุนแล้วบอกผลตอบแทนนะครับ 20% 30% 50% โอ้อันนี้เกินจริงสุดๆนะครับผลตอบแทนแค่ 3-4-5% ก็ว่าสูงแล้วถ้าบอกว่า 10% 20% เนี่ยการันตีผลตอบแทนเนี่ยได้ชัวร์อะไรแบบนี้อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดมันคือ scammer เอ่ยนะครับมันคือ phishing เอ่ยมันคือแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะมีปัญหาตรงนี้เยอะมาก ทุกวันนี้ต้องระมัดระวัง call center ต่างๆอะไรแบบนี้อย่ากดลิงก์นะครับแล้วอย่าไปแชร์ต่อหรืออย่าไปอะไรแบบนั้นนะครับใครที่ได้รับข้อความใน LINE ใน Facebook หรือว่าในเรื่องของInstagram ต่างๆห้ามไปเลยนะครับพวกนี้ตัดไปเลยพวกนี้มันเป็น scammer มันเป็น phishing มันก็คือเป็นอะไรที่เขามาหลอก ได้ผลประโยชน์จากเราอย่าไปกดอย่าไป เข้าไปแล้วก็อย่าไปใส่ข้อมูลนะครับโดยเฉพาะเลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขธนาคารแล้วก็เรื่องของ password ใดๆอย่าไปให้เขาเด็ดขาดเนาะไม่งั้นเราอย่าไปโอนเงินให้เขาเด็ดขาดเพราะไม่งั้นเนี่ยระมัดระวังเพราะ7ดาบเนี่ยระมัดระวังจะมีคนมาเอาเปรียบคุณนะพอถ้าเกิดคุณหลงเข้าไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยทีนี้แหละมันยุ่งแล้วนะ Nine of Wands เนาะแต่ไม่ต้องกังวลนะครับเราบอกไว้แล้วเราก็แค่เตรียมการว่าอย่าไปยุ่งกับคนพวกนี้เพราะถ้าเข้าไปยุ่งนั่นแปลว่าคุณไม่ฟังถูกไหมอย่าว่าไพ่ร้ายนะครับไพ่เขาอุตส่าห์เตือนแล้วมันเป็นแนวทางให้คุณอย่าคิดว่ามันเป็น negative บางคนเนี่ยโอ๊ยไพ่ร้ายไพ่ร้ายไพ่ร้ายคือแบบอะไรนักหนากับไพ่ร้ายเนาะแบบอยากได้ไพ่ดีแต่ตัวเองคิด negative กับไพ่ร้ายอันเนี้ยไม่สมควรนะ ไม่สมควรนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่เขาเตือนแล้วอย่าทำถ้าทำนั้นแปลว่าเวรกรรมของคุณทำเองอย่าไปโทษไพ่แบบนี้เป็นต้นนะอันนี้เราก็ขอชี้แจงไว้แบบนี้ละก่อนก็แล้วกันเนาะและอย่าให้คนอื่นยืมเงินด้วยนะครับเพราะว่าไม่ไว้วางใจนะประมาณนี้ทีนี้เราก็ค่อยๆประคองไปนะครับนี่มีไพ่เด็กถือถ้วยคือบางทีแล้วอ่ะเราก็ต้องพยายามแบบมองโลกในแง่ดีการมองโลกในแง่ดีไม่ใช่มองในเรื่องของธุรกิจแบบนั้นแต่แปลว่าการมองคนรอบตัวบางทีเนี่ยเราอาจจะแบบค่อนข้างแบบเซนซิทีฟง่ายมีไพ่ Seven of Cups เนาะลังเลลวนเลไปหมดเลยว่าแบบ ตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าใครมาดีใครมาร้ายนะครับมีความรู้สึกวิตกกังวลว่าตกลงใครมาดีใครมาร้ายมี negative ไปหมดเลย คุณต้องมีสติก่อนเบอร์แรกเลย mindset ก่อนตั้ง mindset ก่อน ถามว่าตั้ง mindset ตั้งยังไง 1. ต้องหาความรู้ การที่เราจะไปปฏิสัมพันธ์นะครับเราก็ต้องดูคนอื่นด้วยการเรียนรู้กันการพัฒนา relationship นะครับเดี๋ยวนี้มันต้องพัฒนาทุกด้านทุก skill มันไม่มีใครที่จะอยู่เฉยๆแล้วมันจะแบบ รอดพ้นได้นะครับยุคนี้มันยุคโลกาภิวัตน์แล้วนะครับมันยุคศิวิไลซ์แล้วมันยุคแห่งความเฟื่องฟูแล้วยุคแห่งการเอาตัวรอดแล้วคุณจะมาแบบเหมือนอยู่ในศีลอยู่ในศีลธรรมจรรยาทุกอย่างโดยไม่กระดิกเนี่ยลำบากแล้วนะครับแล้วอยู่ใน comfort ของตัวเองอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วนะคุณต้องกล้าที่จะเปิดรับบ้างแล้วอะนะประมาณนี้นะครับอย่าคิดมากอย่าหวาดระแวงเพราะดาวเสาร์ยังกุมลัคนาข่าวดีดาวเสาร์กำลังจะเลื่อนขึ้นไปนะครับในราศีกุมในช่วงดีเดย์1มีนาคมอีกนิดเดียวชาวมังกรลัคนามังกรจะปลดทุกข์ได้นะครับ <laughs> ปลดทุกข์ในที่หมายถึงว่าปลดทุกข์ปลดโศกนะครับประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นนะพยายามมองโลกในแง่ดีเนาะแล้วก็อาจจะยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนมีไพ่ The Empress อยู่นะครับแปลว่ามีโอกาสที่จะมีการเติบโตการพัฒนาในเรื่องของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็มีความสุขความสมหวังได้มีโอกาสที่เรื่องการเงินค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับเปิดศักราชใหม่มาแทบทุกราศีเลยนะมีอยู่ไม่กี่ราศีที่การเงินไม่ค่อยดีแต่ว่าการเงินเนี่ยขึ้น9เหรียญ10เหรียญมาแทบทุกราศีบอกเลยว่าปังมากๆเรื่องการเงินรับปีใหม่เลยนะครับบอกเลย Nine of Pentacles มีโอกาสในเรื่องของการเงิน9เหรียญเลยราชินีถือเหรียญ advance เกือบเต็ม10อีกแปลว่าการเงินของคุณเนี่ยยังไงก็สะพัดยังไงก็มีโอกาสในเรื่องของการเติบโตการพัฒนาที่ดีมีโอกาสเกี่ยวข้องกับในเรื่องของมีเศรษฐีมาซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อที่ดินกับตัวคุณก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในเรื่องของดวงโลกให้ฟังเพราะว่า ดวงโลกตอนนี้ดาวเสาร์เนี่ยที่กำลังจะเลื่อนขึ้นไปที่ราศีกุมเป็นภพเรือนลาภะของดวงเมืองและดวงโลกด้วยแปลว่านะครับอสังหาที่ดินกำลังจะขึ้นกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงกำลังจะ มีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีมากๆเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกครั้งหนึ่งยังไงคะซะก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของที่ดินอสังหาค่อนข้างเฟื่องฟูขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่นะครับหรือการทำธุรกิจต่างๆก็ยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จที่ดีได้ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะครับสำหรับชาวมังกรเนาะขอไพ่โชคลาภให้กับชาวมังกรแล้วก็ลัคนามังกรด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกคือไพ่ The Chariot แล้วก็ไพ่7ถ้วย อ๋อไพ่สุดท้ายได้3ถ้วยอันนี้ตกลงมาไพ่ Hermit อันนี้ให้พิเศษแล้วกันเนาะ คือไพ่เนี่ยอยากจะบอกนะครับว่ามันก็มีโอกาสมีข่าวดีกับโชคลาภนะครับหรือลาภลอยบ้างเนาะแต่ก็เล็กๆน้อยๆกระจายการลงทุนนิดนึงโดยเฉพาะใครลงทุนในสินทรัพย์ เสี่ยงต่างๆนะครับกระจายการลงทุนนิดนึงเพราะว่ามีไพ่ใบนี้นะครับ7ถ้วย7ถ้วยเนี่ยแปลว่ากระจายแปลว่าหลากหลายบางทีแล้วอุตสาหกรรมเดียวตอนนี้มันจับทิศจับทางยากนิดนึงเนาะเราก็พยายามดูในเรื่องของศักยภาพแล้วก็ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจกับดวง โลกด้วยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรลงทุนธีมอย่างไรบ้างแบบนี้เนาะมันก็ยังมีข่าวดีขึ้นมาได้บ้างนะทำให้เรามีโอกาสที่จะแบบพอร์ตเขียวขึ้นมาบ้างอะไรเนี้ยครับหรือบางคนเก็งกำไรทองคำอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะมีข่าวดียังพอได้นะครับทองคำเพราะว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันย่ำแย่ทองคำจะพุ่งอยู่พอสมควรแต่ก็ระวังติดดอยสำหรับบางคนด้วยนะครับมีโชคลาภจากถิ่นแดนไกลนะครับจากการเดินทางการเปลี่ยนแปลงนะก็มีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตและมีโอกาสถูกรางวัลได้พอสมควรแต่กระจายการลงทุนอย่ากระจุกซื้อแต่อย่างเดียวนะครับช่องนี้ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้มาแนะนำหรือชวนลงทุนแต่มาพยากรณ์แล้วก็มาเตือนแล้วกันเพราะเราห้ามใครไม่ได้นะครับประมาณนี้เนาะไพ่ The Hermit ตกลงมาเนี่ยอยากจะบอกว่าพยายามเรียนรู้พยายามเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างให้มากใครที่ติดอาวุธมากที่สุดคุณจะมีความรู้แล้วจะปลอดภัยมากที่สุดและจะมีการทำกำไรหรือในเรื่องของการเติบโตพัฒนาได้ดีมากๆสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ